หนูขอฝากตัว หัวใจ standby ไว้ ให้ คุณ ช่วยส่งแรงใจ เป็นไอ อุ่น มอบไว้ ให้คุณ ไกลๆ
วันนี้จะตำเอ็มบอง ผมจะมาโชว์ที่ เด็ด มาเยือนศรรามน้ำเพชร ลิเก ที่เด็ด เกรียงไกร
วงนิวคันทรี ผมชื่อกีตาร์วันนี้ผมมารำร้อง ช่วย เป็นแรงใจ หน่อยพี่น้องอย่าให้ผมต้อง เขินหน้า ฝากเสียงใสๆจากใจติ้นติ้น มาโชว์งานศิลป์เป็นสื่อ ขอฝากไว้ด้วยช่วยปรบมือ เพราะเป็นเสียงสื่อ สดใส เขาว่าโดนัท ยังมีรู้ แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
เสียงปรบมือให้กับสี่หนุ่มนิวคันทรีหน่อยครับ ขอบคุณรางวัลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รับรางวัลก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไหลเลยเมื่อกี้ผม
ขอบคุณครับ
ไหลเลย
ตื่นเต้นมากเลยขอบคุณ
ตื่นเต้นมาก
ใครจะมอบรางวัลให้กับสี่หนุ่มนิวคันทรี
ครับ
ครับ
เชิญด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาเกียรติ นะครับให้กับด้านหน้าเวทีของศรรามน้ำเพชรและก็คุ้มค่ากับเจ้าภาพในคืนนี้ด้วย นะครับ ใครถูกใจสี่หนุ่มด้านหน้าเวทีขอเสียงอีกสักครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพ กราบขอบพระคุณครับ